ความที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยพูดน้อยแล้วก็ค่อยๆพูดแล้วก็ยังตื่นเต้นอยู่แล้วก็เอาตามสคริปต์เนี่ยแล้วก็ไม่มีมุกไม่มีแขวะเนี่ยเพราะว่ายังไม่ไปถึงจุดที่พร้อมที่จะใส่อารมณ์
นโยบายที่ 3 รัฐบาลจะเร่งออกมาตรการ เพื่อลดราคา ค่าพลังงาน และสาธารณูปโภค
สิ่งที่เขาพูดมามันก็เลยไม่มีหมัดแจ๊บไม่มีแขวะไม่มีเหน็บไม่มีอะไรมันมีนิดนึงอ่ะในประเด็นเรื่องฝ่ายค้านมาเป็นฝ่ายแค้นแต่ว่าโดยความที่ยังไม่เป็นธรรมชาติในการปล่อยมุกเสียดสีมุกนั้นเรื่องค้านแค้นเนี่ยมันก็เลยดูเหมือนว่าไม่ได้เป็นการ
โครงสร้างราคาพลังงาน ควบคู่กับการ เร่งรัดจัดทำ ปรับปรุงกฎหมาย และระเบียบที่เกี่ยวข้องเช่น ข้อกำหนดเกี่ยวกับการทำสัญญาซื้อขายพลังงานโดยตรง
เหน็บ
Direct PPA
แต่ว่าอย่างผมฟังไหมพูดเนื้อหาเรื่อง Digital Wallet ที่บอกว่ารัฐบาลทำได้อย่างล่าช้าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาผิดกฎหมายพรบวินัยการเงินการคลังผิดพรบธกส
ผ่านโครงการ ขณะ นี้มาถึงจุดนี้ ได้อย่างไร ดิฉันเดามาว่า จาก มีมือที่มองไม่เห็น ที่คอยมาสั่งอย่างเดียว
คุณไหมพูดถูกหมดเลย โดยเนื้อหาเมื่อวานนี้สสพรรคประชาชนชนะ
เดาไม่ได้ แต่ไม่รู้หรอกว่าหน้างานเนี่ยเป็นยังไง
แต่ว่าถ้าผมให้คะแนนสไตล์เนี่ยคุณแพทองธารชนะเมื่อวานนี้
กฎหมายที่มัน
เพราะว่าใหม่ในเวทีนั้น เลยระมัดระวังในการใช้คำพูด ถ้าคุณย้อนกลับไปดูในสมัยที่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือเป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีหรือแม้กระทั่งในสมัยที่คุณอภิสิทธิ์ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคแล้วเนี่ยจุดอ่อนของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในการพูดมีเรื่องเดียวคือคุณอภิสิทธิ์เนี่ยชอบแขวะแล้วเวลาแขวะมันสะท้อนปมข้างในที่ไม่พอใจอะไรอยู่ นั่นคือจุดอ่อนเดียวกันของไหมสิริกัญญาตันสกุล ทัศนะของผมที่ผมดูเมื่อวานนี้ทั้งหมดผมบอกเลยว่าในการเลือกตั้งรอบหน้าเนี่ยถ้าคุณสิริกัญญาตันสกุลซึ่งยังไงยังไงเลือกตั้งรอบหน้ามันไม่ใช่เท้งชนกับอุ๊งอิ๊งหรอก เพราะเท้งเรียบร้อยเกินไป แต่ตัวจริงในการชนกันในการเลือกตั้งรอบหน้าที่เป็นระดับดาวชนดาวในที่นี้รอบหน้าก็คือสิริกัญญากับแพทองธาร ถ้าคุณสิริกัญญาตันสกุลไม่ลดการแขวะไม่ลดการเหน็บไม่ปรับสไตล์นิดหนึ่งนะฮะคุณสิริกัญญาแพ้คุณแพทองธาร เพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาไม่ได้ตัดสินใจที่เนื้อหา ต่อให้เขาบอกคุณว่าเขาตัดสินใจที่เนื้อหาเขาหลอกคุณ คนจำนวนมากนั้น superficial และตัดสินใจที่สไตล์ ลุคของคุณแพทองธารเมื่อวานนี้ลุคดูโอเคเลยนะฮะผมถือว่าดูมีความสำรวมแล้วก็มีความรัดกุมรอบคอบในการใช้คำพูดแบบที่ค่อยเป็นค่อยไปความที่ไม่หลุดออกจากสคริปต์เนี่ยถ้าเกิดคนซึ่งไม่หวังดีเนี่ยก็จะบอกว่าพูดตามโพยแต่ถ้าคนซึ่งเข้าใจว่า
ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ ตามที่ได้มีประกาศรับรองราชโองการ
คนเราเนี่ยจะตื่นเต้นในเวลาเริ่มทำอะไรใหม่ๆยกตัวอย่างพูดในสภาเป็นครั้งแรกเนี่ยการพูดตามโพยเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วเพราะว่าถ้าหลุดไปจากเนื้อหาซึ่งเตรียมมาเนี่ยมันก็อาจจะเกิดความผิดพลาดแล้วแน่นอนสื่อสารมวลชนรวมทั้งนักการเมืองฝ่ายค้านก็รอจับผิดอยู่เพราะฉะนั้นที่คุณแพทองธารระมัดระวังนะฮะ
แต่งตั้งให้ดิฉัน ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 และแต่งตั้งรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 3 กันยายน พุทธศักราช 2567 นั้น
ในการใช้คำพูด
บัดนี้
แล้วก็ค่อยๆพูดไปน้อยๆตอบไม่ต้องเยอะเนี่ยทำถูกนะทำถูกผมเข้าใจว่าการเตรียมมาแล้วพูดไม่เยอะแล้วก็เบาๆแล้วก็ไม่ค่อยแซะคือเทียบกับสสฝ่ายค้านซึ่งอภิปรายแล้วเนื้อหาจริงๆแล้วดีกว่าและครบเครื่องกว่าเยอะเนี่ยคือสำหรับผมผมให้คะแนนคุณสิริกัญญาตันสกุลแล้วก็คุณเท้งผมชอบเรียกว่าเท้งเพราะว่าผมชื่อจริงคุณเท้งมันยาวผมจำไม่ได้ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิใช่ไหมฮะผมให้คะแนนคุณเท้งและคุณไหมในเชิงเนื้อหาแต่ว่าโดยสไตล์ในการ
คณะรัฐมนตรี ได้กำหนดนโยบาย การบริหารราชการแผ่นดิน ที่ยึดมั่นการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยมีความสอดคล้อง กับหมวด 5
delivery เนี่ยคุณแพทองธารเมื่อวานนี้ทำได้ดีทีเดียวสำหรับครั้งแรกนะฮะเอาละแต่ว่าโดยสรุปเดี๋ยว BBC เขาบอกอย่างนี้
ให้ทุกคน
ช่วงหนึ่งคุณขัตติยาสวัสดิผลก็ลุกขึ้นยืนอภิปรายแล้วก็อธิบายเพิ่มเติมด้วย
สามารถเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียมกัน เพราะโอกาสสำคัญ คือกุญแจ
ขยายความว่ามีกินมีใช้สะท้อนถึงสังคมที่มีระดับมีการกระจายทรัพยากรทางเศรษฐกิจโอกาสความมั่งคั่งอย่างทั่วถึงทำให้สังคมนั้นไม่มีความเหลื่อมล้ำจนเกินไป
การพัฒนาและความสำเร็จ คน ในประเทศชาติ และด้วยเหตุผลนี้ค่ะ นโยบายทั้ง 3 ฉบับที่รัฐบาลได้ประกาศไว้ จึงเป็นเรื่องจำเป็น
มีเกียรติคือสะท้อนถึงสังคมที่เคารพและยอมรับความแตกต่างหลากหลายพลเมืองทุกคนให้เกียรติซึ่งกันและกัน
เราไม่สามารถที่จะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งได้ ดิฉันจึงขอสนับสนุน ส่วนสุดท้ายค่ะท่านประธานคะ
มีศักดิ์ศรีสะท้อนถึงสังคมที่มีรากฐานทางเศรษฐกิจสังคมและการเมืองเข้มแข็งพลเมืองมีคุณภาพชีวิตที่ดีในทุกด้านจนทำให้สังคมนั้นมีชื่อเสียงและได้รับการยอมรับจากสังคมโลก
ที่ดิฉันอยากจะฝากทิ้งท้ายก่อนที่จะจบการอภิปราย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลาย มองข้าม หรือว่านำไปล้อเลียน
จริงๆแล้ว motto เนี่ยนะฮะดีนะมีกินมีใช้มีเกียรติแต่ว่าผมคิดว่ามันเป็น motto ซึ่งอาจจะเชิญแขกได้พอสมควรเพราะว่าจริงๆแล้วพลเมืองชาวไทยเนี่ยให้เกียรติซึ่งกันและกันแต่ว่าเรามีผู้ซึ่งถือกฎหมายในบางภาคส่วนซึ่งไม่ให้เกียรติพลเมือง เพราะว่ามันมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดจนเกินไปในกรณีของการ มองว่าราษฎรนั้นกระทำความผิดเมื่อเคลื่อนไหวทางการเมือง การนำประมวลกฎหมายอาญามาตรา 116 และ 112 และพรบคอมพิวเตอร์และในอดีตพรกฉุกเฉินมาใช้ในการเอาผิดพลเมืองซึ่งเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ยมองในภาพใหญ่นั่นแหละเป็นการไม่ให้เกียรติราษฎร ไม่ให้เกียรติว่าราษฎรเขาเป็นเจ้าของประเทศและเขามีสิทธิ์มีเสียงในประเทศของเขา ไม่น้อยกว่าผู้อื่น อย่างที่ไม่มีข้อยกเว้น เพราะฉะนั้นเรื่อง มีโอกาสในการทำมาหากินเรื่องรัฐบาลช่วยปรับโครงสร้างหนี้เรื่องรัฐบาลเปิดโอกาสให้ SME นั้นเติบโต แล้วก็หาแหล่งทุนให้กับคนยากคนจนอะไรอย่างเงี้ยผมเชื่อว่ารัฐบาลเพื่อไทยก็คงจะจัดได้ แต่ว่า ในปีกของกระบวนการยุติธรรมเนี่ยรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยจัดไม่ได้เพราะว่าฝ่ายบริหารไทยเนี่ยไปก้าวก่ายฝ่ายตุลาการไม่ได้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้านายกรัฐมนตรีจะแสดงสปิริตเรื่องนี้และดึงคนซึ่งจะเลือกพรรคประชาชนในรอบหน้ามาเลือกเพื่อไทยเนี่ยต้องสั่งการไปเลยคือคดีไหนถอยได้เนี่ยที่มีการดำเนินคดีไปเนี่ยกับม็อบทั้ง3นิ้วยันกลุ่มต่างๆเนี่ยตำรวจต้องถอยแล้วก็ปล่อยคือเอาง่ายๆคือนายกต้องให้ตำรวจเนี่ยเกียร์ว่างเรื่องการดำเนินคดีเด็กๆผมไม่รู้จะใช้คำอธิบายอย่างอื่นอย่างไรเพราะว่าเรารู้ว่าเพื่อไทยเขาไม่พร้อมเดินหน้าในการชนกำแพงด้วยการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 หรือกฎหมายฉบับอื่นซึ่ง อยู่ในแคตตากรีเดียวกันอยู่ดีเพราะฉะนั้นอย่างน้อยนายกก็ให้ตำรวจเขาถอยหรือเกียร์ว่าง ในการไม่ดำเนินคดีกับเด็กๆซึ่งเขาเคลื่อนไหวทางการเมืองหรือเยาวชนหรือคนที่บรรลุนิติภาวะแล้วซึ่งเขาเคลื่อนไหวในกลุ่มต่างๆโดยเฉพาะในยุคพลเอกประยุทธ์เนี่ยอันไหนถอนได้ถอยได้เนี่ยก็ควรจะทำส่วนถ้าไปถึงศาลแล้วแล้วศาลจะวินิจฉัยแล้วอีกเรื่องหนึ่งไปยุ่งไม่ได้แล้วจริงๆแล้วผมอยากจะได้ยินประโยคสำคัญสำคัญจากรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีประจำสำนักนายกและนายกด้วยว่าเวลามันมีคำวินิจฉัยจากกระบวนการยุติธรรมซึ่งไม่เป็นธรรมหรือมันมีคำวินิจฉัยซึ่งมาก้าวก่ายฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหารเนี่ยคุณไม่ต้องไป โค้งรับคำวินิจฉัยนั้นคือผมไม่ได้บอกว่าประเทศไทยต้องเป็นเหมือนเม็กซิโก เม็กซิโกวันนี้บ้าไปแล้วเลือกตั้งผู้พิพากษาทั้งประเทศทุกระดับ 7,000 คนผู้พิพากษามาจากการเลือกตั้งเนี่ยล็อตแรกในปี 2025 ล็อต 2 ในปี 2027 ล็อตแรก 3,500 คนล็อต 2 อีก 3,500 คนเจ้าหน้าที่ศาลออกมาชุมนุมเป็นหมื่นอันนั้นเนี่ยคือประชาธิปไตยตกขอบของเราเนี่ยมันยังขาด accountability ต่อประชาชนในสิทธิขั้นพื้นฐานของพลเมืองเพราะฉะนั้นฝ่ายบริหารถ้าอยากได้คะแนนนะฮะจากประชาชนบ้างนะฮะเวลามันมีคำวินิจฉัยซึ่งไม่เป็นธรรมต่อราษฎรเนี่ยอย่างน้อยโดยวาทกรรมที่นายกรัฐมนตรีสามารถใช้ได้เนี่ย คุณแสดงออกถึงความไม่เกรงกลัวต่ออำนาจรัฐที่ไม่เป็นธรรมบ้าง แค่ในบางครั้งเนี่ยในกรอบซึ่งสามารถทำได้เนี่ยผมคิดว่าน่าลองของบ้าง เพราะว่าฝ่ายค้านเขาลองของกันอยู่ตลอด เมื่อวานนี้มีสสพลังประชารัฐคนหนึ่งเนี่ยแน่วแน่มากชัยมงคลชัยรบซึ่งเขาก็ด่ารัฐบาลแหละว่าเป็นครม.
บอกว่าจะสร้างเศรษฐกิจให้ดีขึ้น
สืบสันดานแต่ว่า ไฮไลท์มันไม่ได้อยู่ที่
คนไทยจะมีรายได้เพิ่มขึ้น
เรื่องของที่เขามองว่ามีการสืบทอดอำนาจผ่านเครือญาติอะไรเงี้ยมันไฮไลท์มันคือเรื่องที่เขาไปวิจารณ์เรื่อง
เก็บภาษีได้เพิ่มขึ้น ผมเชื่อว่ามีการจ้างงาน ซึ่งคนไทยก็จะไป
นโยบาย Entertainment Complex
แจกไพ่ เป็นแรงงาน
คุณชัยมงคลชัยรบเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าคำแถลงนโยบายของนายกถ้าปฏิบัติได้ตามนั้นประเทศเจริญแน่นอนแต่หลายนโยบายเรือธงมองเหมือนไม่มีความหวังเช่น
ต้อนรับ แต่คนรวยมีไม่กี่สิบตระกูล แต่คนจนนั้นจะมี สิบล้านคน เพราะนั้นวันนี้
Entertainment Complex
นโยบายเช่นนี้
บอกว่าจะสร้างเศรษฐกิจให้ดีขึ้นคนไทยมีรายได้ดีขึ้นเก็บภาษีดีขึ้นส่วนตัวเชื่อว่าจะมีการจ้างงานคนไทยก็คงจะได้ไปแจกไพ่เป็นแรงงานหรือเป็นพนักงานต้อนรับแต่คนรวยยังคงมีอยู่ไม่กี่สิบตระกูลเหมือนเดิมดังนั้นนโยบายแบบนี้ทำให้เห็นว่าเป็นนโยบายของคนชั้นนำ
มันเปรียบเสมือนแสดงเห็นว่า เป็นนโยบาย จากกลุ่มคนชั้นนำ เพื่อชนชั้นนำ และเพื่อทุนขนาดใหญ่ ดังนั้นจึงไร้ความหวัง จากพฤติกรรมที่ทำ แต่หากอ่านตามนโยบายที่เขียนไว้ ชื่นชม
เพื่อชนชั้นนำ
นอกจากนั้นก็ยังจะบอกอีกหลายเรื่อง
และกลุ่มทุนขนาดใหญ่ จึงไร้ความหวังจากพฤติกรรมที่ทำแต่จากสิ่งที่เขียนไว้ชื่นชม
การกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น พูดกันมาตั้งแต่รัฐบาลที่แล้ว ว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคือพรรคหน้าในการบริหารราชการแผ่นดิน
คุณชัยมงคลเขาบอกว่าเมื่อมองที่มาของรัฐบาลภาพที่ประชาชนรับรู้คือตระบัดสัตย์
ในการดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชน
มันมีที่ไหนพรรคที่ยกมือให้ 39 เสียง
แต่การเปลี่ยนแปลงการแก้ไขไม่ว่าเรื่องการจัดเก็บภาษีก็ดี
บอกให้เขาไปเป็นฝ่ายค้าน
การแก้กฎหมายอำนาจหน้าที่ของท้องถิ่นนั้น
เปรียบเสมือนหุงข้าวมาด้วยกันแต่พอข้าวสุกข้าพเจ้าขอกินคนเดียวแต่พรรคที่งดออกเสียงเชิญมาเป็นรัฐบาล
สามารถจัดการปัญหาในท้องถิ่นตัวเองได้นั้น แทบไม่ได้ขยับเลยครับ
อันนี้ไม่ใช่ประโยคเด็ดเพราะว่าศึกนี้มันก็ปิดสวิตช์กันไปแล้วนะแต่ว่า
แล้วนอกจากนั้น
ประโยคเด็ดคือเนี่ยฮะ
ยังคุยกันว่าพลังงานเราต้องทำให้
คนไทย คงจะได้ไปแจกไพ่เป็นแรงงาน
มันลดราคาค่าไฟค่าน้ำก็จะบอกท่านประธานกราบเรียนท่านประธานฝากไว้ถึงท่านนายกอยู่ที่ไหนไม่รู้
แต่พูดตามตรงนะฮะ ได้มีงานทำแจกไพ่หรือเป็นพนักงานบริการเนี่ยมันยังดีกว่าไม่มีงานทำนะ คือ Entertainment Complex บริษัทรายใหญ่ต่างชาติก็คงจะเข้ามาลงทุนนั่นแหละ
ว่ากรุณาไปดู
เพราะว่าเราจะต้องเชิญบริษัทรายใหญ่ต่างชาติซึ่งทำของพวกนี้ได้เป็นเข้ามาไงและการประมูลก็จะต้องทำให้โปร่งใสอ่ะไม่ใช่มานั่งจ่ายเงินใต้โต๊ะใคร
MOU ปี 44 ซึ่งเขาบอกว่าเป็น พื้นที่ทับซ้อนกับประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งเรื่องนี้
แต่ถ้าจะให้รัฐบาลไทยทำเองมันก็ไม่ได้รัฐบาลไทยทำคาสิโนดีเหรอดีป่ะ
ประธานหลักฐานต่างๆได้บ่งชี้ว่า มันไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อนแต่เป็นแผ่นดินไทย
ทำเป็นหรือเปล่าด้วยซ้ำไปนะฮะ
จะอยู่ที่ส่วนระบบการเงินเป็นส่วนสำคัญไม่แพ้กัน
ส่วนวาทกรรมซึ่งมีเนื้อหาที่ลงรายละเอียดได้ไม่เลวเลยทีเดียวของผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ
ท่านประธานครับทั้งหมดนี้คือหนี้ที่สูญเปล่า ของประชาชนชาวไทย
ว่าที่ผู้นำฝ่ายค้านใช่ไหมฮะ
ไม่ว่าจะมองไปในกลุ่มคนยากไร้
สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคประชาชน
เงินมาไม่ทัน หนี้เก่ายังไม่แก้
ที่ว่ากันว่าสื่อเอาไปพาดหัวเรื่องนายหน้านายทุนนายใหญ่อะไรเนี่ยนะฮะผมคิดว่าก็โดนๆทั้งนั้น
กลุ่มเกษตรกรโครงสร้างราคาและผลผลิตทางการเกษตรถูกทำลาย
เพราะว่ามันจะมีการ
รายได้
เข้าไปซื้อที่ดินเพื่อเก็งกำไรอย่างแน่นอน
ภาคธุรกิจครับเจอกับปัญหาต้นทุนพลังงานสินค้านำเข้าล้นทะลัก
โดยนักการเมืองโดยนักธุรกิจ เพราะฉะนั้นมันก็มีประเด็นเรื่องนั้นจริงๆนายใหญ่สั่งอะไรมาลูกพรรคก็ต้องปฏิบัติตามมันก็มีประเด็นเรื่องนั้นอยู่จริง
กลุ่มประชาชนทั่วไปความมั่นคงในชีวิตไม่มี ยาเสพติดระบาดสวัสดิการไม่ทั่วถึง
ๆ ด้วยหรือเปล่า
มีแต่ความล้มเหลว
ซึ่งก็คงจะเป็นเช่นนั้นตามที่ฝ่ายค้านวิจารณ์
ความล้มเหลวนี้เป็นผลมาจากการแต่งตั้ง
นายทุนในยุคนี้ของพรรคการเมืองซึ่งอยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลก็คงจะมีบทบาทสำคัญ
รัฐบาลผสมพันธุ์ข้ามขั้ว นายกขาดอำนาจน
ในหลาย ๆ เรื่องนะฮะไม่ว่าจะเป็นพลังงาน
มีการสั่งการมากที่สุดแต่ไร้ผล
และอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมก็ถือว่าเมื่อวานนี้สีสัน
เพราะราชการ ว่าสมาธิในการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาล
และเนื้อหาโอเคเลย ผมสรุปว่าผ่านไปด้วยดี
ที่มีพรรคเพื่อไทยเป็น
ผ่านไปด้วยดีก็คือว่าคุณแพทองธารไม่ได้ freeze แล้วก็ตอบคำถามได้แบบที่
นโยบายที่ 3 รัฐบาลจะเร่งออกมาตรการ เพื่อลดราคา
เมื่อพยายามไม่ดู
ค่าพลังงาน
โน้ต
และสาธารณูปโภค
ก็ค่อยๆพูดและพูดได้
ปรับโครงสืร้างราคาพลังงาน
ค อเอาง่ายๆคือประคองตนเองในวันซึ่งมีความตื่นเต้นได้
ควบคู่กับการ เร่งจัดทำปรับปรุงกฎหมาย
ซึ่งพอผ่านด่านแรกไปแล้วคราวนี้ที่เหลือมันก็จะง่ายขึ้น
และระเบียบที่เกี่ยวข้องเช่น
ใช่ไหมฮะแล้วก็คุยน้อยๆ ไม่ใส่อารมณ์ให้ดูเหมือนไม่มี passion เนี่ยแหละสำหรับ
ข้อกำหนดเกี่ยวกับการทำสัญญาซื้อขายพลังงานโดยตรง
คนใหม่ เนี่ย work ผมมีประเด็นนิดเดียวที่ผมบังเอิญเนี่ยผมชอบเนื้อหาของพรรคก้าวไกลพรรคอนาคตใหม่
Direct PPA
และคณะก้าวหน้าและพรรคประชาชนเนี่ยแหละผมชอบเนื้อหาคือหมายความว่าผมฟังคุณไหมพูด ผมฟังคุณรัชนกศรีนอกพูด แล้วก็ฟังคนอื่น ซึ่งเป็นสสของพรรคประชาชนพูดเนี่ยผมไม่รู้ทำไมแต่ว่าคือเอาจริงๆนะฮะอันนี้เป็นประเด็นซึ่งนักการเมืองโดยเฉพาะผู้แทนราษฎรต้องเข้าใจ ผู้ชมส่วนใหญ่เนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าเขาฟังเนื้อหาเนี่ยผู้ชมส่วนใหญ่เขาให้คะแนนนักการเมืองเขาให้คะแนนที่ image เพราะว่ามนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยขออภัยมนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ย superficial ต่อให้เขาไม่ยอมรับว่าเขา superficial majority ของคนเนี่ย ฉาบฉวย เมื่อ majority ของคนฉาบฉวยและ superficial เนี่ยการดูนักการเมืองส่วนใหญ่อะพลเมืองซึ่งนั่งดูอะผมไม่ได้ว่านะฮะแต่ว่าโดยตามเนื้อผ้ามันเป็นอย่างนี้จริงๆ เขาให้คะแนนที่ image เขาให้คะแนนที่ look เขาให้คะแนนที่กิริยามารยาท เขาให้คะแนนที่ลีลา และปัญหาคืออย่างนี้ ปัญหามันคือว่า ผมมองการเมืองเหมือนมวยปล้ำ ใช่ไหมมันมีฝ่ายธรรมะฝ่ายอธรรม แล้วเวลาคุณให้คะแนนนักมวยปล้ำว่าเป็นที่นิยมของผู้ชมหรือไม่เนี่ยทั้งหมดมันอยู่ที่ delivery ทั้งหมดมันอยู่ที่ delivery คราวนี้ ตอนนี้มันมี contrast อยู่ก็คือว่าความที่คุณแพทองธารชินวัตรเนี่ยยังตื่นเต้นอยู่เนี่ย คุณแพทองธารก็เลยยังไม่คุ้นเวที และสำหรับคนซึ่งยังไม่คุ้นเวทีเนี่ย มันก็ยังอยู่ในจังหวะเวลาซึ่งไม่สามารถปล่อยมุกได้ ยังอยู่ในจังหวะเวลาที่ไม่ได้พร้อมที่จะพูดนอกสคริปต์ยังอยู่ในจังหวะจากโคลนที่ถ้าเกิดจะเล่นประเด็นอะไรที่จู่ๆ improvise ขึ้นมาแล้วก็พูดโดยทันทีเนี่ย จะมีความรู้สึกแบบระมัดระวังและรอบคอบเพราะว่าเกรงว่าจะพูดแล้วผิด แต่ความที่มันเป็นอย่างนั้น นั่นคือสิ่งที่ช่วยให้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยแหละระวังเวลาจะพูด แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยในเมื่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอย่างรัชนกศรีนอกหรือสิริกัญญาตันสกุลเนี่ยมีความเจนเวทีแล้วและอยู่ในสภาและมีความรู้สึกว่าเวลาลุกขึ้นยืนพูดเนี่ย ไม่มีความตื่นกลัวตื่นเต้นเลยเนี่ยคือสบายๆไปแล้ว ไอ้ความสบายๆเนี้ย มันทำให้มีความพร้อมที่จะเหน็บ ที่จะเสียดสีที่จะปล่อยมุกแล้วก็ที่จะแขวะ มันเหมือนกับสมมติคุณดูผมในวันที่ผมเคยจัดรายการครั้งแรกเนี่ย ผมจะ ไม่มีนอกเรื่องเลย ผมจัดรายการครั้งแรกเนี่ยนะฮะ ผมยังตื่นเต้นอยู่ผมจะระวังผมจะรอบคอบผมไม่ใช่ไม่มีมุกผมยังด่าใครไม่เป็นเลยเพราะว่าผมยังตื่นกล้องอยู่ ปัญหาคือว่าสสของพรรคประชาชนจำนวนมากนะเวลานี้จริงๆไม่ใช่จำนวนมากหรอกที่เป็นดาวอ่ะก็คือรัชนกศรีนอกหรือไหมสิริกัญญาเนี่ยไม่ตื่นเต้นในเวทีของอาคารรัฐสภาแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อไม่ตื่นเต้นแล้วมีความรู้สึกว่าสามารถปล่อยมุกแล้วก็สามารถแขวะสามารถเหน็บได้ปัญหาคืออย่างนี้ฮะประชาชนส่วนใหญ่ที่เขานั่งดูอภิปรายเนี่ยเขามองว่าเวลาสสคนไหนด่าเหน็บ แขวะอะไรเงี้ยสสคนนั้นทำในสิ่งที่ดูแล้วมันไม่น่าเชื่อถือ ก็คือความที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยพูดน้อยแล้วก็ค่อยๆพูดแล้วก็ยังตื่นเต้นอยู่แล้วก็เอาตามสคริปต์เนี่ยแล้วก็ไม่มีมุกไม่มีแขวะเนี่ยเพราะว่ายังไม่ไปถึงจุดที่พร้อมที่จะใส่อารมณ์เพราะว่าการใส่อารมณ์มันทำได้ก็ต่อเมื่อมีความคุ้นต่อสถานการณ์แล้วก็สถานที่แล้ว ความที่คุณอุ๊งอิ๊งทำอย่างเงี้ยในช่วงเริ่มต้นเนี่ย สิ่งที่เขาพูดมามันก็เลยไม่มีหมัดแจ๊บไม่มีแขวะไม่มีเหน็บไม่มีอะไรมันมีนิดนึงอ่ะในประเด็นเรื่องฝ่ายค้านมาเป็นฝ่ายแค้น แต่ว่าโดยความที่ยังไม่เป็นธรรมชาติในการปล่อยมุกเสียดสีมุกนั้นเรื่องค้านแค้นเนี่ย มันก็เลยดูเหมือนว่าไม่ได้เป็นการเหน็บ คุณเข้าใจผมไหม แต่ว่าอย่างผมฟังไหมพูดเรื่อง เนื้อหาเรื่อง Digital Wallet เนี่ยที่บอกว่ารัฐบาลทำได้อย่างล่าช้าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะผิดกฎหมายพรบวินัยการเงินการคลังผิดพรบธกสคุณไหมพูดถูกหมดเลยโดยเนื้อหาเมื่อวานนี้สสพรรคประชาชนชนะ ผมให้คะแนนเนื้อหาเนี่ยส้มชนะ แต่ว่าถ้าผมให้คะแนนสไตล์เนี่ยคุณแพทองธารชนะเมื่อวานนี้ เพราะว่าใหม่ในเวทีนั้น เลยระมัดระวังในการใช้คำพูด นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณย้อนกลับไปดูในสมัยที่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใหม่ๆหรือเป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี หรือแม้กระทั่งในสมัยที่คุณอภิสิทธิ์ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคแล้วเนี่ยคุณอภิสิทธิ์เนี่ยจุดอ่อน ในการพูดเนี่ยมีเรื่องเดียว จุดอ่อนของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในการพูดมีเรื่องเดียวคือคุณอภิสิทธิ์เนี่ย ชอบแขวะ และเหมือนปลื้มเนี่ยชอบบ่นจุดอ่อนของผมคือเวลามีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นผมบ่นแล้วผมหยุดไม่ได้เพราะว่าผมเป็นคนลึกๆอ่ะผมขี้บ่น ผมขี้บ่นจนมันไม่ลึกแล้วทุกคนก็รู้แต่ประเด็นก็คือว่า นั่นคือสิ่งที่ turn off คนดู นะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นห่วงผมก็โทรศัพท์มาบอกว่าเฮ้ยปลื้มถ้าปลื้มไม่เลิกบ่นคนจะเลิกดู ถ้าปลื้มไม่เลิกบ่นคนจะเลิกดูจนคนมันเลิกดูไปแล้วเนี่ยเป็นพันๆคนเพราะปลื้มไม่เลิกบ่น วันนี้ผมก็เลยไม่บ่นละ ผมจะบอกว่าจุดอ่อนของคุณอภิสิทธิ์ในฐานะการพูดคือคุณอภิสิทธิ์ชอบแขวะ แล้วเวลาแขวะมันสะท้อน ปมข้างในที่ไม่พอใจอะไรอยู่ นั่นคือจุดอ่อนเดียวกันของไหมสิริกัญญาตันสกุล ผมดูการเมืองเหมือนดูมวยปล้ำนะฮะแล้วผมเชียร์ทุกคนให้สู้ในกติกา ที่ผมไม่เชียร์เนี่ยคือความชั่วร้ายของผู้ ซึ่ง เอากติกาเนี่ยมาเอาเปรียบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง นั่นคือความชั่วร้าย ผมรังเกียจกรรมการที่เอียง และผมรังเกียจผู้ซึ่งกำหนดเกม ที่ไม่ให้ความเป็นธรรมต่อราษฎร แต่ผมไม่รังเกียจ player ทัศนะของผมที่ผมดูเมื่อวานนี้ทั้งหมดผมบอกเลยว่าในการเลือกตั้งรอบหน้าเนี่ย ถ้าคุณสิริกัญญาตันสกุล ซึ่งยังไงยังไงเลือกตั้งรอบหน้ามันไม่ใช่เท้งชนกับอุ๊งอิ๊งหรอก เพราะเท้งเรียบร้อยเกินไปแต่เท้งเป็นหัวหน้าพรรค แต่ตัวจริงในการชนกันในการเลือกตั้งรอบหน้าถ้ามีการเลือกตั้งรอบหน้าและถ้าเขาไม่ทำลายพรรคประชาชนอย่างไม่เป็นธรรมไปเสียก่อนเนี่ยนะฮะ ตัวจริงที่ชนกันในรอบหน้าเนี่ยนะฮะ ที่เป็นระดับดาวชนดาวในที่นี้รอบหน้าก็คือสิริกัญญากับแพทองธาร ถ้าคุณสิริกัญญาตันสกุลไม่ลดการแขวะ ไม่ลดการเหน็บ ไม่ปรับสไตล์นิดหนึ่งนะฮะ คุณสิริกัญญาแพ้คุณแพทองธาร เพราะว่าคนส่วนใหญ่ เขาไม่ได้ตัดสินใจที่เนื้อหา ต่อให้เขาบอกคุณว่าเขาตัดสินใจที่เนื้อหาเขาหลอกคุณ คนจำนวนมากนั้น superficial และตัดสินใจที่สไตล์ ถ้าไหมจะชนะ ซึ่งไหมมีแต้มต่ออุ๊งอิ๊งอยู่แล้ว ในศึกแห่งการเลือกตั้งในรอบหน้าถ้าไหมจะชนะอุ๊งอิ๊ง ไหมต้องลด ความที่ต้องการแขวะและเสียดสีและเหน็บ ถ้าลดไม่ได้เอาเนี่ย stylistically เนี่ย มันเป็น negative